คุณผู้ชมมันจะรีวิวอัปเดตนะครับ ร้านอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery ครับ วันนี้สั่งผ่านค่ายเขียวหัวโตค่าย Line Man ครับ ร้านนี้ชื่อร้านว่า Udomsuk52 นะครับ ขายเป็นทุกแอปนะครับโรบินฮูดก็มีนะครับ True Food ก็มีแต่ว่า True Food นี่เขาเปิดเคไม่กี่เมนูนะครับ อ่า Udomsuk52 ครับร้านนี้นะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เราจะมารีวิวอัปเดต ร้านนี้ใช้คนละครึ่งของ Line Man ได้ พอดีผมมีอยู่ สาม เครื่องนะครับ คนละครึ่ง Line Man นี่ก็จะให้คูปองแบบไม่เหมือนกันนะนะ พอดีเครื่องนี้อาจจะไม่ได้ใช้เฟสที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะใช้คูปองมันหายเคยทะเลาะกับ Line Man ก็คูปองไลน์คูปองเอ่อคนละครึ่งหายไป ตอนนี้ก็ได้คูปองเฟสห้ามานะครับ คูปองก็คือสั่ง สูงสุดลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อย บาทครับ สั่งหนึ่งนะครับ สั่งเกิน หนึ่งร้อย ก็ลด หนึ่งร้อย สูงสุด หนึ่งร้อย ครับ เราเลยสนใจร้านนี้ครับ ร้านคนละครึ่งของ Line Man ราคาก็ ไม่แรงนะครับ ร้านนี้นะฮะเห็นไหมครับ ราคา ราคาอาหารก็คือทั่วไปครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออาหารชุดครับ เพราะผมเคยสั่งมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มารีวิววันที่อะไรเอ่ยสิบเก้า เดือนเก้านะครับอืมสิบเก้า เดือนเก้า ปีหกห้า อาหารชุดครับนะครับข้าวมียำปลากระป๋องไข่เจียวหมูสับเจ็ดสิบบาทเห็นไหมครับเขียวหวานไก่ไข่เจียวหมูสับหรือหมูไข่เจียวหมูสับนะครับเจ็ดสิบบาทเขียวหวานเปลี่ยนได้นะครับหมูหรือไก่ ต้มยำน้ำข้นนะครับไข่เจียวหมูสับเจ็ดสิบบาทเองครับเห็นไหมครับได้ทั้งสองสามอย่างนะถ้าข้าวไข่เจียวอย่างเดียวเท่าไหร่ครับ ข้าวไข่เจียวอย่างเดียวเออหมูสับเนี่ยอย่างเดียวเท่าไหร่ครับห้าสิบบาทเข้าไปแล้วคิดดูสิเราเพิ่มอีกหน่อยนะครับเห็นไหมครับได้แกงได้อะไรมาด้วย นะครับเรารู้จักถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลาถูกจังหวะนะครับจะได้อาหารที่ มีคุณภาพราคาถูกกว่าซื้อกันหน้าร้านนะครับมีไรเดอร์มาส่งแล้วก็ถูกกว่านะครับเห็นไหมครับนี่ราคา นี่นะครับดูถ้าซื้อแกงเดียวก็ราคาเท่านี้แหละเห็นไหมครับอ่ะเรามาดูกันนะได้สินค้ามาแล้วเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับคุณผู้ชมเราได้มาแล้วนะครับตอนนี้แพ็กเกจเขาไม่ได้ใส่กล่องใส่อะไรแล้วนะครับใส่ถุงมาให้ผมว่าก็ดีนะครับไม่ดีดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องขยะด้วยเพราะว่ากล่องเนี่ย เราได้ไปก็บางบางครั้งถ้าเป็นกล่องกรอบเนี่ยก็ต้องทิ้งถ้าเป็นกล่องไอ้พวกกล่องพลาสติกเนี่ยผมเก็บไว้เพียบเลยล้างเก็บไว้เต็มเลยแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไร ดูอาหารชุดเขานะครับนี่นะครับดีงามมากนี่คือไข่เจียวหมูสับเห็นไหมครับคุณผู้ชมไข่เจียวหมูสับนะครับไข่เจียวหมูสับ แล้วก็อะไรครับข้าวนี่ครับข้าวข้าวหนึ่งชุดข้าวใส่ถุงมาให้เห็นไหมครับไข่เจียวหมูสับข้าวแล้วก็แกงหนึ่งอย่างนะครับอันนี้แกงเห็นไหมครับดูคุณผู้ชมดูต้มยำ อู้ถุงเบ้อเร่อเทอเห็นไหมครับคุณผู้ชมโอ้ร้อนวางก่อนเนาะ ถุงเบ้อเร่อเทอครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับนี่ เซตนี้นะครับคุณผู้ชมอุ้ยทานโทษ ทั้งข้าวเห็นไหมครับข้าวนะครับข้าว ต้มยำนะครับ ไข่เจียวหมูสับครับเจ็ดสิบบาทคุณผู้ชมหาได้ที่ไหน นะครับหาได้ที่ไหนครับเจ็ดสิบบาทเซตนี้นะครับไข่เจียวหมูสับต้มยำแล้วก็ข้าวเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม นะฮะ นี่โดนหัก จี พี ด้วยเนี่ยจะมีกำไรเหลือไหมเนี่ยร้านนี้ นะครับ เห็นไหมครับนี่เราสั่งมาสองชุดครับเพื่อให้มันเกินร้อยหนึ่งนะครับเสียค่าส่งไปสิบบาทครับเบ็ดเสร็จจ่ายไปเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกสิบเป็นห้าสิบคูปองลดร้อยหนึ่งจ่ายห้าสิบบาทเท่ากับได้เซ็ตละยี่สิบห้าบาทถือว่าคุ้มไหมครับไข่เจียวหมูสับครับคุณผู้ชมนี่ แกงครับแกงแกงเขียวหวานหมู นะครับแกงอืมเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ข้าวชุดหนึ่งนะครับ ข้าวชุดหนึ่งครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับเจ็ดสิบบาทนั่นเองร้าน Udomsuk52 ครับอาหารชุดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยถ้าเราจักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลานะครับเราก็จะได้สินค้าที่ถูกกว่าไปซื้อเองที่หน้าร้านนะครับแถมมีไรเดอร์ไปส่งให้ด้วยนะครับร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีที่ตามรับชมนะครับ Rider Review